โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้นะครับผมจะมาเล่น rank นะครับผมเล่นลง rank Heroic นะ เป็นการเล่นแบบอยู่นอกหมอกนะครับ มาดูซิว่าจะเป็นยังไงนะ อันดับแรกให้เราฟาร์มหายากันก่อนเลยดีกว่านะครับ เพราะเราต้องใช้ยาเยอะมากๆนะครับผมในการเล่นสูตรนี้นะครับผม โอเค เราก็ต้องลงเมืองไม่มีคนนะ เมืองที่ไม่มีคนนะครับผม มันจะปลอดภัยนะครับผม มันจะได้ไม่เสี่ยงต่อการตายนะครับผมนะ โอเค ตอนนี้ผมขออนุญาตฟาร์มยาไปก่อนเรื่อยๆแล้วกันนะครับผม โอเค ตอนนี้เราได้มาห้ากล่องแล้วนะ อ่า อันนี้ผมเอารหัส อ่า เป็น ไอ ดี ของเพื่อนผมนะครับ ผมเอา ไอ ดี เพื่อนผมมาเล่นนะ คือรหัสผมมันแต้มสูงเกินไปนะ เดี๋ยวมันจะตึงโพดนะครับ <laughs> โอเค ฟาร์มยา ยานี่สำคัญนะผม อะไรก็ไม่สำคัญเท่ายานะครับผม จำไว้เลยนะ สูตรการลงแรงนะครับผม คือเราต้องลงให้ safe ๆนะครับผม เราลงสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะ เราต้องดูด้วยนะครับผมว่าตรงไหนมีคนตรงไหนไม่มีคนนะ โอเค ตอนนี้ขออนุญาตเก็บยาไปก่อนนะครับ ตอนนี้ได้มาเจ็ดกล่องแล้ว ยาโคตรเยอะเลยบอกเลย เกมนี้เราต้องแชมป์นะผม แต้มเราต้องบวกนะ โอเค เอาเก็บไม่ได้ ของเต็ม โอเค ตอนนี้วงก็ยังไม่มานะ เฮ้ย หรือว่ามาแล้ววะ ไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าวงบีบก็ไม่เป็นไรนะครับ วงแรกนะผม วงแรกมันจะไม่แรงเท่าไหร่นะ แล้วก็พออยู่ได้นะครับผม แต่วงสองวงสามก็จะเริ่ม เริ่มมีอาการแล้วนะครับผม วงสองวงสามนี่ แล้วก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมเด้อ skill ที่ผมเอามานะผมก็ตามนี้เลยนะ โอเค ตามด้านล่างนี่เลย ตามที่เห็นนี่เลยนะครับผม อ่า วงบีบมาแล้ว วงบีบมาแล้วครับทุกคน ตอนนี้ผมได้ยามาสิบกล่องนะ สิบกล่องนี้ก็ไม่พอนะครับผม เราต้องหาอีกนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ยี่สิบสามคนนะครับผม ก็วงแรกเหลืออยู่ยี่สิบสามคน เกมนี้มันเอาเรื่องอยู่นะ โอเค เดี๋ยวขอหายาอีกก่อนนะครับผม เพราะยาสิบกล่องนี่ไม่น่าจะพอนะครับ นี่ไง เจอยาอีกแล้ว ยายาเยอะนะผมตรงนี้นะ ลงตามกันได้นะครับ แต่ว่าต้องดูด้วยนะ บางเกมมันก็มีคนลงเหมือนกันนะ โอเค ตอนนี้ผมมียาอยู่สิบห้ากล่องนะครับผม ฟาร์มจนอิ่มเลย เหลืออยู่ยี่สิบสองคนนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ตอนนี้วงก็ไม่แรงเท่าไหร่นะ ก็พอทนได้อยู่ เราต้องหาเห็ดนะครับผม หากินเห็ดด้วยนะ นี่ไง เห็ดเจอแล้ว โอเค เห็ดนี่ก็สำคัญนะครับผม เห็ดสำคัญมากเลยนะ แล้วก็ยาด้วยนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ยี่สิบสองคนนะครับ โอเค แอร์ดรอป โอ้โห เอ็ม เจ็ดเก้า ไม่เอาดีกว่านะ โอเคครับผม ตอนนี้เหลืออยู่ยี่สิบเอ็ดคนนะครับผม เรามาถึงที่โรงงานแล้วนะ รู้สึกว่าจะเจอคน เอามาดิเออ ดันเลยครับผมจังหวะนี้ มันเห็นผมแล้ว อุ๊ย เออ ตายไป เดี๋ยว เก็บของก่อน อุ้ย มีคนอีก รู้สึกว่าจะมีคนอีก เดี๋ยวขอพันยาก่อนเด้อ นี่นั่นไงด้านหน้า มีคนเปิดโคโน่ มันจะมาชาร์จผม เอ้า เอ้า เฮ้ย มันตายอะไรวะเนี่ย ทำไมผมไม่ได้คิว อุ๊ย มีคนยิง ยิงเจ็บมาก ตอนนี้ยาเราเยอะ แล้วก็พันยาไปก่อน พันยาไปเลยครับผม ยาผมเยอะนะ อยู่ไหนวะ ทำไมผมไม่เห็นมันวะ มันยิงจากตรงไหนวะ ยิงคมมากนะเมื่อกี้เกือบตายเลยนะ ตอนนี้เหลืออยู่สิบหกคนแล้ว ผมขอเก็บของก่อนเด้อ ไอวอลเยอะมาก เหลืออยู่สิบหกคน ตอนนี้แต้มเราบวกแล้วนะ โอเค อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าวงก่อนนะครับ วงมันเริ่มจะแรงแล้ว แล้วคนมันก็เริ่มเหลือน้อยแล้ว เราไม่ต้องแคมป์แล้วก็ได้นะครับผมช่วงท้ายๆนะ คือตอนนี้แต้มเราบวกแล้วนะ โอเค ขออนุญาตเข้าวงก่อนเลยนะครับผม เราต้องเล่นแบบ safe ๆนิดนึงเด้อ อย่าเล่นสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะ โชคดีที่เราเอา skill พาโลมามานะ วงมันเลยดูไม่แรงเท่าไหร่นะ โอเค อุ้ย แต่ก็แรงอยู่นะ <laughs> แต่ก็แรงอยู่นะ โอเค ตอนนี้เหลืออยู่สิบสองคนสุดท้ายนะครับผม มาดูซิว่าผมจะตายหรือผมจะรอดนะ ตอนนี้เราพยายามเล่นอยู่ที่มุมสูงๆนะครับผม ถ้าเราไปมุมต่ำๆเนี่ยเราจะเสียเปรียบนะ อันนี้ก็เป็นขอบวงด้วยนะ เรา อันนี้เป็นมุมได้เปรียบนะผม เราต้องอยู่มุมที่เราได้เปรียบนะ ตอนนี้ผมพยายามมองหาคนนะ แต่หาไม่เจอเลย มันแคมป์กันจัดเลยอ่ะ มันไม่ออกมาเลย ไม่เห็นนะครับผม ไม่มีคนเลยนะ มันแอบนะครับผม เหลืออยู่สิบคนสุดท้ายครับผม จังหวะนี้ เอ้า เหลืออยู่เก้าคนว่ะ เอ้า คน เจอคน เอ้า เข้าหัวเม็ดนึง ดันเลย อุ๊ย อุ๊ย มีโดน อุ๊ย มีคนยิงมา เอ้า โอ้โห กดตั้งไอวอลไม่ทัน แต้มบวกเท่าไหร่วะเนี่ย บวกสี่สิบเอ็ดครับผม บวกเยอะอยู่นะ